มนตรีนะครับ แล้วก็มีรายงานนะครับท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะจาก เฟซบุ๊ก ของน้องเล็กนะครับวาสนานานุ่วม นักข่าวของบางกอกโพสต์นะฮะ ขออนุญาตน้องเล็กวาสนานะครับน้องเล็กเขียน เฟซบุ๊ก ล่าสุดนะครับว่า shutdown Bangkok กับพรกฉุกเฉินแล้วก็เครื่องหมายคำถาม คุณรัชดาเขียนข้อความใน เฟซบุ๊ก นะครับว่ามีรายงานว่าในการพูดคุยของนายกยิ่งลักษณ์กับผบ.เหล่าทัพหนึ่งชั่วโมงครึ่งอันนี้หมายถึงเฉพาะนายกกับผบ.เหล่าทัพที่บอกว่านั่งหารือกันต่อเกี่ยวกับการ shutdown กรุงเทพของคุณสุเทพ บริเวณสโมสรทหารบกเทเวศหลังพบกับป๋าเปรม คุณวาสนา ระบุว่ามีการหารือเรื่องการรับมือกรณีคุณสุเทพจะชัตดาวน์กรุงเทพ โดยระบุว่ารัฐบาลอาจจะต้องประกาศใช้พระราชกำหนดฉุกเฉินเพราะกระทบสิทธิของคนอื่นอย่างมาก โดยจะให้ทหารมาช่วยตำรวจ ดูแลความสงบ แต่คุณรัชนาเขียนนะครับอ้างอิงแหล่งข่าวว่าแต่ฝ่ายพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกแม้จะเข้าใจในความจำเป็นเข้าใจในสถานการณ์ แต่ก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกใจนักเกรงว่าตำรวจจะทิ้งงาน
แล้วก็ปล่อยให้ทหารคุมม็อบหน่วยเดียวแบบตอนกระชับพื้นที่เสื้อแดงปีห้าสามอีกจนทหารกลายเป็นผู้ร้ายให้ทหารปราบม็อบอีกหรือ ก็คุณวาสนาเขียนต่อบอกขอรอดูสถานการณ์อีกทีฝ่ายนายกก็เปรยตบท้ายว่าบ้านเมืองเสมือนไม่มีกฎหมาย
ขณะที่คุณเล็กก็เขียนด้วยเนี่ยนะฮะ
สรุปว่าคุยกันไปคุยกันมาก็วนในอ่างมีข้อจำกัดต่างๆหาทางออกทางแก้ปัญหาไม่ได้นายกจึงขอเดินหน้าปฏิรูปและเลือกตั้งถึงเวลารัฐบาลก็อาจไม่กล้าประกาศใช้พรกฉุกเฉินก็เป็นได้หากตอนนั้นทหารบอกไม่สะดวก
นี่ครับอันนี้อ้างอิงจากแหล่ง